เดี๋ยววันนี้จะมาตอบคำถามคุณพี่ท่านนี้นะคะ ที่ถามว่าทำสัญญาแล้วนะคะ สัญญาผ่านแล้วแล้วก็กำลังจะรับรถเนาะแล้วก็อยากจะเปลี่ยนสีรถถามว่าเปลี่ยนได้ไหมนะคะ จริงๆแล้วก็เปลี่ยนได้ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่พูดคุยกันนะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าตอนแรกเนี่ยเราทำเรื่องออกรถไว้นะคะ สมมติเป็นกระบะเป็นสีดำหรือสีเทาดำราคามันจะเหมือนกันใช่ไหมคะพวกบรอนซ์เงินอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะเลือกเป็นสีขาวมุก ราคามันก็จะบวกเพิ่มขึ้น ฉะนั้นในเรื่องของการทำสัญญานะคะ ก็อาจจะต้องให้ทางไฟแนนซ์เนี่ยทำเรื่องเข้าไปใหม่นะคะ เพื่อที่จะอัปเดตในเรื่องของตัวราคารถ แล้วก็มันถัวเฉลี่ยมาเป็นค่างวดถูกไหมคะอ่าแล้วส่วนถัดมาก็คือว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าจะรับรถคือฤกษ์อีกแค่ไม่กี่วัน แล้วรถที่ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นสีใหม่ มันจะต้องใช้เวลารอ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะพอใจที่จะรอไหมเนาะส่วนถัดมาก็คือว่าถ้าสมมุติว่ารถที่ลูกค้ากำลังจะรับเนี่ย พนักงานขายได้มีการไปติดตั้งอุปกรณ์ติดฟิล์มติดชุดสเกิร์ตใดๆก็แล้วแต่ที่เราทำการพูดคุยกันไว้ว่าเราจะแถมเนี่ยค่ะ แล้วรถเนี่ยมันมีการเกิดความเสียหายไปแล้วในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆยังไงก็อยากให้เห็นใจเซลล์นิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย คือแบบเลิกไม่ได้เลยจะต้องเป็นสีนั้นเท่านั้นหลวงหลวงพ่อท่านบอกว่าต้องเป็นสีอื่นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ ให้แนะนำก็คือพูดคุยเจรจากันกับทาง dealer หรือว่าทางพนักงานขายดูนะคะว่า จะสามารถที่จะ support หรืออะไรยังไงได้ไหมเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ค่อยๆคุยกันนะคะนะคะทางทุกอย่างมีทางออกเสมอค่ะ ใครอยากจะให้จุ๊บแจงตอบคำถามในเรื่องอะไรเม้นได้เลยนะคะ